สวัสดีครับคุณผู้ชมครับกลับพบอีกครั้งกับ TomStory Car X Lifestyle นะครับมาใน EP นี้ครับเรามากับรถอีกหนึ่งคันที่ถือว่าเป็น iconic ของยุค 90 ครับแน่นอนจะเป็นอะไรไปไม่ได้นอกจากเจ้าคันนี้เลยกับความเป็น Mazda MX-5 ครับนี่คือ MX-5 RF นะครับ Mild 2022 ซึ่งออกมาแล้วเนี่ยทำให้เราได้ระลึกถึงความหลังกับรถที่เป็น roadster ที่ต้องบอกว่าได้รับความนิยมไปทั่วโลกเลยทีเดียว เจ้าคันนี้จะมีอะไรที่น่าสนใจบ้าง เดี๋ยวตามทอมไปลุยกันเลยดีกว่าครับ กับ Mazda MX-5 RF ไปลุยกันเลยครับ ถ้าเราพูดถึง Mazda นี่นะครับต้องบอกว่าเขามีรถที่เป็น iconic ในยุค 90 เนี่ยอยู่หลายรุ่นเลยทีเดียวนะครับไม่ว่าจะเป็น RX-7 ที่ได้รับความนิยมมากๆเลยทีเดียว และที่สำคัญเนี่ยในช่วงนี้เนี่ยหลายๆคนกลับมาเอารถที่เป็นรถยุค 90 เนี่ยกลับมา restore แล้วก็ทำออกมาใหม่นะครับเรียกได้ว่าโอ้โหได้รับความนิยมมากๆรวมไปถึงอีกหนึ่งคันครับนั่นก็คือเจ้า MX-5 คันนี้ครับนี่ก็เป็นหนึ่งคันที่ถือว่าเป็น iconic ของความเป็นยุค 90 เลยทีเดียวหลายๆคนให้ชื่อกับความเป็น MX-5 ว่ามิอาตะนะครับหลายคนอาจจะไม่ทราบนะครับว่าจริงๆแล้วผู้ที่ออกแบบเจ้า Mazda MX-5 เนี่ยเป็นชาวแคลิฟอร์เนียครับซึ่งคำว่ามิอาตะจริงๆแล้วหมายถึงรางวัลนั่นเองครับรถคันนี้จึงเป็นอีกหนึ่งรางวัลสำหรับใครที่ชื่นชอบการขับขี่สำหรับรถสไตล์ roadster นะครับที่ได้อรรถรสในการขับขี่แล้วก็ได้บรรยากาศในการขับขี่เวลาคุณเปิดประทุนเนี่ยเจ้ามิอาตะหรือ MX-5 คันนี้ให้อารมณ์นั้นแบบเต็มๆเลยทีเดียว ถ้าเราพูดถึงเสน่ห์ของเจ้า MX-5 หรือว่ามิอาตะคันนี้เนี่ยนะครับผมหลายคนถามว่าเฮ้ยเป็นรถ roadster แบบนี้ความหรูหราล่ะเป็นอย่างไรต้องบอกว่ารถคันนี้ความหรูหราอาจจะไม่มากนัก และความแรงล่ะเป็นอย่างไรแน่นอนมาด้วยเครื่อง 4 สูบ Skyactiv G ให้พละกำลัง 184 แรงม้าแรงบิดที่ 205 นิวตันเมตรถือว่าไม่ได้มากมายอะไรเลยแต่ทำไมเจ้ารถคันนี้ถึงมีเสน่ห์มากๆเพราะแน่นอนครับด้วยทรวดทรงองค์เอวของเขารวมไปถึงการดีไซน์แล้วก็ weight balance ของเขาเนี่ยที่ทำให้รถคันนี้มีประสิทธิภาพในการขับขี่ที่ขับได้อย่างสนุกสนานและมีอรรถรสมากๆในการขับขี่ในทุกๆวันนะครับและเสน่ห์ทั้งหมดที่ทอมพูดมาเนี่ยมาถึง MX-5 รุ่นปัจจุบันโฉมปัจจุบันเนี่ยจะมีเสน่ห์นั้นอยู่ไหมเดี๋ยวเรามาไล่เรียงกันดูหน่อยดีกว่านะครับดีไซน์ของเขาเนี่ยถามว่าเป็นอย่างไรต้องตอบตรงนี้เลยว่าผมถือว่าเป็นดีไซน์ที่กำลังลงตัวเรียกได้ว่าไปได้แบบคล่องตัวแบบสบายๆเลยครับโดยดีไซน์ด้านหน้าเนี่ยถือว่ามี ด้านหน้าที่ค่อนข้างยาวนะครับผมรวมไปถึงโลโก้ Mazda ด้านหน้า แล้วก็ด้านล่างก็มีช่องเพื่อรับลมไประบายความร้อน มาทำให้รถคันนี้ดูสปอร์ตแล้วก็ดูสมัยใหม่มากขึ้นไฟหน้าเนี่ยด้านในเป็นโปรเจคเตอร์นะครับรวมถึงมี Daytime Running Light เล็กๆ บริเวณนี้นะครับผมแต่สิ่งหนึ่งที่สังเกตไฟเลี้ยวยังเป็นหลอดฮาโลเจนอยู่เลยแหมอันนี้ถ้าเป็น LED มาให้จะดีมากๆนะครับผมแต่ว่าด้วยดีไซน์ของไฟหน้าผมถือว่ายังหล่ออยู่แต่ขาดที่ไฟเลี้ยวที่ยังเป็นหลอดอยู่เท่านั้นเองนะครับในส่วนของด้านหน้าเองเนี่ยเซ็นเซอร์เรียกได้ว่าแทบไม่มีหรือว่าจะบอกว่าไม่มีเลยก็ว่าได้นะครับรวมไปถึงกล้องหน้าก็ไม่มีเช่นกันนะครับขยับมาด้านล่างหน่อยครับเขามีสปอยเลอร์ชิ้นล่างนี้มาให้นะครับเพิ่มความหล่อเข้าไปอีกนิดบริเวณนี้ ซึ่งโดยรวมแล้วด้านหน้าผมถือว่าชอบนะเพราะผมเห็นเส้นสายต่างๆเนี่ยทำให้ด้านหน้าของเจ้าคันนี้มันดูหล่อและมันดูมีเสน่ห์ถึงแม้ว่าจะเป็นรถที่ไซส์เล็กไม่ได้ใหญ่มากนัก อุปกรณ์ต่างๆ หรือว่าสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆ ก็ไม่ได้มีมาให้เยอะ แต่มันดูมีเสน่ห์และมีอรรถรสในการขับขี่มากๆ ขยับไปที่ด้านข้างกันต่อครับ และแน่นอนครับอรรถรสของการขับขี่ที่ทอมได้บอกไปเนี่ยหลายๆคนที่ยังไม่เคยสัมผัสอาจจะยังไม่รู้สึกนะครับแต่ถ้าเกิดคุณได้สัมผัสเจ้า Mazda MX-5 แบบเต็มๆแล้วด้วยการขับขี่ด้วยตัวเองแล้วเนี่ยอรรถรสนั้นคุณผู้ชมจะรู้สึกได้จริงๆ และโดยเฉพาะยิ่งเจ้าตัวที่เรานำมาคันนี้เนี่ยนะครับเป็นเกียร์ธรรมดาแบบ 6 สปีดนะครับ ดังนั้นเราจึงต้องมีการเหยียบคลัตช์แล้วก็เข้าเกียร์ นี่คืออีกสิ่งหนึ่งที่ผมเชื่อว่าคนที่ชื่นชอบรถจริงๆเนี่ยจะชอบอารมณ์แบบนี้ แต่ Mazda ก็ไม่ทิ้งนะครับสำหรับใครก็ตามที่อาจจะไม่ได้ชินกับการขับเกียร์ธรรมดามากนัก เขายังมีเกียร์อัตโนมัติแบบ 6 สปีดให้เราได้สัมผัสเช่นเดียวกันนะครับ มี paddle shift มาให้ แล้วก็คุณสามารถขับขี่ได้ง่ายขึ้น แต่ถ้าเกิดใครอยากได้อรรถรสของความเป็น MX-5 แบบ Original จริงๆ ผมเชื่อว่าแบบเกียร์ธรรมดาน่าจะตอบโจทย์ตรงนั้นมากกว่านะครับ ขยับมาด้านล่างครับมาในส่วนของล้อบ้างดีกว่านะครับล้อแม็กที่ให้มานะครับเป็นขอบ 17 นะครับรัดมาด้วยซีรีส์ยาง 20545 17 นะครับเป็นลายสีดำแบบนี้นะล้อแม็กสีดำแบบนี้ลวดลายของเขาก็เป็นประมาณนี้ไม่ได้ไซส์ใหญ่มากนะสำหรับล้อแม็กนะครับด้านในนะครับเป็นดิสเบรกมาให้นะครับผมแล้วก็รวมไปถึงยางที่ให้มาเป็นโพเทนซ่านะครับผมซึ่งก็สามารถที่จะขับขี่ได้อย่างสนุกสนาน แล้วก็มั่นใจได้เวลาคุณเข้าโค้งเลยทีเดียว รวมไปถึงเขามีระบบช่วยในเรื่องของการเข้าโค้งมาให้ด้วยนะครับสำหรับตัว Miles 2022 คันนี้นี่นะครับผมก็ทำให้เรามั่นใจมากขึ้นในการขับขี่ในการเข้าโค้งแบบแรงๆ แต่แน่นอนผมเคยบอกไว้ตั้งแต่ต้นแล้ว Mazda เป็นแบรนด์อีกหนึ่งแบรนด์ที่เรามั่นใจในเรื่องของช่วงล่างได้ โดยแทบไม่มีกังวลอะไรเลยทีเดียว ขยับมาด้านข้างครับก็มีไฟเลี้ยวมาให้บริเวณนี้ด้วยแต่ว่าเสียใจด้วยก็ยังคงเป็นไฟหลอดเช่นเดียวกัน กระจกมองข้างเป็นสีดำตัดกับสีตัวรถนะครับผมก็ทำให้รถมีความโดดเด่นมากยิ่งขึ้นนะครับ ประตูเปิดแน่นอนครับแหมรถไซส์ประมาณขนาดนี้นะ ประตูก็ไม่ได้ใหญ่มากนะ ดังนั้นการขึ้นลงอาจจะลำบากหน่อยถ้าเกิดคุณเป็นคนตัวใหญ่โดยเฉพาะยิ่งผมสูง 182 แต่เดี๋ยวเราจะเข้าให้ดูตอนเข้าไปดูด้านในนะ ว่าเป็นอย่างไรนะครับ ในส่วนของหลังคาครับเป็นแบบเปิดประทุนได้นะครับซึ่งเป็นหลังคาแบบแข็งนะครับก็ให้ความสะดวกสบายนะแล้วก็การดูแลรักษาผมว่าหลังคาแข็งก็จะดูง่ายกว่านะอันนี้ผมว่า Mazda ตัดสินใจถูกที่ทำแบบนี้ออกมานะเพราะว่าหลังคาผ้าเนี่ยอาจจะต้องใช้การดูแลรักษาที่มากกว่าปกติหน่อยนะครับซึ่งการเปิดประทุนของเขาเนี่ยผมถือว่าทำได้รวดเร็วมากๆนะครับเพราะเวลาเขายกเนี่ยเขายกแผ่นนี้ทั้งแผ่นเลยและด้วยไซส์รถที่ไม่ได้ใหญ่โตมากนักเนี่ยมาทำให้เปิดประทุนเร็วมากๆนะครับเปิดปุ๊บเก็บไว้บริเวณนี้ตรงนี้ก็จะถูกยกออกมาแล้วก็ถูกเก็บไว้ซ่อนไว้ด้านหลังแบบรวดเร็วทันใจเลยทีเดียวอันนี้ใครที่อยากจะเปิดประทุนกดปุ๊บแป๊บเดียวเท่านั้นคุณก็สามารถขับขี่ต่อได้เลยนะครับผมแต่ว่าความเร็วเขาก็จะกำหนดนะเวลาคุณเปิดประทุนเวลาตอนขับขี่เนี่ยว่าจะเปิดได้ตอนไม่เกินกี่กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับผมขยับมาด้านหลังครับขยับมาด้านท้ายกันบ้างดีกว่านะครับในส่วนของด้านท้ายเองเนี่ยเราจะเห็นว่าไฟท้ายดีไซน์ของเขาเนี่ยนะครับก็เรียกได้ว่าได้กลิ่นอายของ Mazda มาแบบเต็มๆแหละไฟแบบวงแบบนี้แล้วก็เส้นสายด้านข้างแบบนี้นะครับทำให้เรารู้สึกว่าเสน่ห์ของ Mazda ยังคงมีอยู่ถึงแม้ว่าจะจับมาอยู่ในรถในสไตล์ Roadster อย่าง MX-5 นะครับด้านบนเนี่ยมีไฟเบรกดวงที่3ให้อยู่บริเวณนี้ด้วยนะครับผมแล้วก็รวมไปถึงด้านบนเนี่ยเราจะเห็นว่าเขาจะมีสีดำตัดมาให้บริเวณนี้รวมไปถึงตรงกระจกมองด้านหลังบริเวณนี้ด้วยนะครับทำให้มันดูมีความสปอร์ตมากยิ่งขึ้นนะอย่างที่บอกกันไปครับกระจกมองข้างก็มีสีดำตัดนะฮะด้านหลังก็มีสีดำตัดแบบนี้ทำให้รถคันนี้ดูไม่เลี่ยนมากเกินไปมีสีดำมาตัดแบบนี้ก็ทำให้หล่อมากยิ่งขึ้นด้วยฝาท้ายของเขาเนี่ยคุณไม่สามารถเปิดจากด้านหลังตรงนี้ได้นะ สิ่งที่คุณผู้ชมสามารถเปิดได้ก็คือสามารถเปิดได้จากในรถนะครับซึ่งเขาจะมีปุ่มเปิดให้อยู่แล้วหรือว่าจากรีโมทที่เขาให้มานะครับเพียงแค่กดค้างไว้แบบนี้ ก็จะเปิดแบบนี้นะครับถ้าเปิดขึ้นมาปุ๊บ พื้นที่ใส่สัมภาระด้านในครับรถคันนี้ไม่ได้เหมาะกับการที่คุณจะบรรทุกของเยอะๆหรือว่าเดินทางไปไหนไกลๆเป็นรถที่ขับเพื่อความสนุกสนานและอยากได้อรรถรสและเสน่ห์ของรถในสไตล์ roadster ใครที่อยากใส่ของเยอะๆคันนี้หมดสิทธิ์ครับแค่คุณใส่กระเป๋าเดินทางไซส์ใหญ่ก็ยัดไม่ลงแล้วอ่ะเต็มที่นะผมว่าได้แค่กระเป๋าเสื้อผ้าใบเล็กๆเท่านั้นเองนะครับ ขยับมาด้านหลังครับเราเห็นว่าเขามีเซ็นเซอร์มาให้นะครับด้านหลัง4จุดด้วยกันนะครับซึ่งนี่คือสิ่งเดียวที่มีให้สำหรับเซ็นเซอร์เพราะด้านหน้าไม่มีมีแค่ด้านหลัง4จุดและไม่มีกล้องมองหลังอย่างที่บอกกันไปความสะดวกสบายอาจจะหายไปแต่มันแลกมาด้วยอรรถรสที่คุณจะได้รับจากรถคันนี้คุณผู้ชมต้องตัดสินใจเองแล้วล่ะครับขยับมาด้านล่างครับเราเห็นว่าเขาจะออกท่อนะครับเป็นท่อคู่แบบนี้มาให้เลยนะครับซุ้มเสียงอาจจะไม่ได้หนักหน่วงมากนักแต่ถ้าเกิดใครอยากสนุกมากกว่านี้คุณไปใส่ท่อเพิ่มก็จะได้อรรถรสของการขับขี่มากยิ่งขึ้นแต่สำหรับผมประมาณนี้ผมก็โอเคอยู่แล้วนะนี่คือสิ่งที่ Mazda ใส่มาให้ใน MX-5 คันนี้ครับขยับมาบริเวณนี้นะครับเราจะเห็นว่าเขายังมีเสาอากาศอยู่ด้วยนะครับผมซึ่งก็ถือว่าเป็นเอกลักษณ์ของความเป็น roadster แบบนี้อยู่แล้วนะครับฝั่งนี้มี ช่องใส่น้ำมันนะครับ แน่นอนครับว่าน้ำมันของเจ้าคันนี้ที่รองรับได้นี่นะครับ คุณสามารถเติม E20 ได้ด้วยนะ อันนี้ก็ถือว่าดีเลยทีเดียวนะครับ รองรับได้ถึง E20 เลยทีเดียว เดี๋ยวเราเข้าไปด้านในดีกว่าครับว่าเป็นอย่างไรบ้างกับคนตัวใหญ่ ๆ แบบผม กับรถ roadster ไซส์เล็กแบบนี้จะนั่งข้างในเป็นอย่างไร และจะขับขี่แล้วจะรู้สึกยังไงบ้าง เดี๋ยวเราเข้าไปด้านในครับไป เดี๋ยวเราเข้าไปใน Mazda MX-5 คันนี้ดีกว่าครับ แน่นอนกุญแจเป็น Smart Keyless นะครับ คุณสามารถที่จะเข้ารถได้เลยแบบง่ายๆนะครับ นี่ครับ คุณผู้ชมสังเกตดีๆครับว่าความเตี้ยของเขาเนี่ยค่อนข้างเตี้ยมากเลยทีเดียวนะครับ และเขาจะมีสเกิร์ตด้านข้างชิ้นนี้มาให้ด้วยเพิ่มความสปอร์ตมากยิ่งขึ้นนะ แต่ว่าในการขึ้นลงเนี่ยอาจจะลำบากหน่อยใครที่ข้อเข่าไม่ค่อยดีเนี่ยอาจจะต้องใช้ความสามารถนิดนึงนะฮะ แต่ผมโอเคนะ สอดขาเข้าไปก่อนแล้วเลื่อนสไลด์ตัวมาแบบนี้ครับ คุณผู้ชมเห็นไหม เดี๋ยวเข้าดูอีกที สังเกตให้ดีครับว่าคนสูงสูงสูงเนี่ยอาจจะมีปัญหาเล็กน้อยในการขึ้นลง รถในสไตล์แบบนี้นะครับ โดยเฉพาะยิ่ง MX-5 คันนี้พอคุณสไลด์เข้ามาปุ๊บ เข่าจะติดกับพวงมาลัยครับ เนี่ยติดเลยค่อนข้างติด คุณจะต้องสไลด์มาเสร็จปุ๊บเลื่อนขาก่อนแล้วก็อาจจะต้องบิดตัวอีกนิดนึง นะครับอันนี้ผมปรับพวงมาลัยขึ้นโหเกือบสุดแล้วด้วยนะคุณผู้ชม นะฮะ แล้วก็ปรับเบาะเนี่ยต่ำสุดแล้วด้วยนะครับ ดังนั้นเนี่ยความสะดวกสบายอย่างที่บอกไปครับว่า มันไม่ได้เป็นรถที่ให้ความสะดวกสบายมากนัก ความหรูหรา อาจจะไม่ได้มีเยอะมาก เลย performance ก็ไม่ได้เยอะที่สุด แต่องค์รวมทั้งหมดของ MX-5 คันนี้มันทำให้รถคันนี้มีเสน่ห์ในเรื่องของ performance ในการขับที่สนุก อันนี้คืออีกหนึ่งเอกลักษณ์ของรถคันนี้ที่คนทั่วโลกชื่นชอบ เรามาดูภายในกันต่อดีกว่าครับ เข้ามาด้านในเรียบร้อยแล้วนะครับ ปิดประตูปึ้ง เหยียบคลัตช์นะครับ ไฟ push start จะโชว์สีเขียวขึ้นแบบนี้นะครับ แล้วคุณก็สามารถที่จะกด push start ได้เลยนะครับ นี่ทุกอย่างทำงานเรียบร้อยครับ อันนี้สิ่งหนึ่งที่ผมปฏิเสธไม่ได้เลยว่าถ้าเกิดคุณเข้ามานั่งใน MX-5 ปุ๊บเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นคือ position ในการนั่ง weight balance ของรถ เพราะว่าตำแหน่งในการนั่งของคุณเนี่ยระหว่างล้อหน้ามาถึงคุณ แล้วก็ไปถึงล้อหลังเนี่ย balance ค่อนข้างดีนะครับ จุดศูนย์ถ่วงมันอยู่ตรงกลางพอดีทำให้รถคันนี้มี handling หรือการขับขี่ที่เรียกได้ว่าควบคุมได้และขับสนุก อันนี้คือเสน่ห์ที่ผมถือว่าวิศวกรของทาง Mazda ดีไซน์ได้ดี ภายในของที่ให้มา น้อยมาก อันนี้ต้องยอมรับครับว่ารถในสไตล์สปอร์ตแบบนี้ ไม่ได้มีสิ่งอำนวยความสะดวกมากมายนะ มีแต่พอที่จำเป็นที่เราต้องใช้เท่านั้นนะครับ ในส่วนของบริเวณนี้นะครับ ก็จะเป็นส่วนในปุ่มเพื่อควบคุมระบบแอร์นะครับ มีหน้าจอกลางมาให้นะครับ คุณสามารถต่อ Apple CarPlay Android Auto ได้ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งความสะดวกที่ยังคงใส่มาให้ มีปุ่ม Center Command มาให้ตรงกลางบริเวณนี้นะครับ เพื่อที่ให้คุณสามารถปรับเปลี่ยนโหมดต่างๆ ใน Infotainment ในหน้าจอของคุณได้นะครับผม แล้วก็รวมไปถึงเขามีพอร์ต USB นะครับ เป็น USB A มาให้ 2 พอร์ตบริเวณนี้นะครับผม ในส่วนของช่องแอร์ครับ ก็จะมีมาให้บริเวณตรงกลางแบบนี้นะครับ แล้วก็รวมไปถึงด้านข้างก็เป็นช่องแอร์แบบกลมแบบนี้ก็เรียกได้ว่าเป็นเอกลักษณ์ของ Mazda อยู่แล้วล่ะ ในส่วนของมาตรวัดเองครับ ยังเป็นแบบเข็มอยู่นะฮะ เป็นอนาล็อกนะครับ บอกรอบเครื่องยนต์ maximum สุดเนี่ยอยู่ที่ 8,000 รอบนะครับ ส่วนความเร็วเนี่ยสูงสุดเนี่ยอยู่ที่ 240 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ ฝั่งซ้ายมือนะครับเป็นหน้าจอ TFT นะครับบอกสถานะของรถนะครับ แล้วก็รวมไปถึงบอกปริมาณน้ำมันต่างๆนะครับ ก็สามารถดูจากฝั่งซ้ายได้เลยนะครับ พวงมาลัยครับ แน่นอนครับ เป็นพวงมาลัยที่เราคุ้นเคยกันอยู่แล้วนะครับ มี multifunction อยู่ฝั่งซ้ายมือนะครับ วางโทรศัพท์ รับโทรศัพท์ เปิดเสียง volume เพลงอะไรต่างๆ ก็ยังคงมีความร่วมสมัยเข้ามาอยู่นะ ฝั่งขวามือมี Cruise Control มาให้ด้วยนะครับ ถึงแม้ว่าจะเป็นเกียร์ธรรมดาก็ตามนะครับ ขยับมาตรงกลางครับ นี่ถือว่าเป็นเสน่ห์เลย เพราะว่าอย่างที่บอกไปว่าคันนี้ที่เรานำมาเป็นเกียร์ธรรมดา 6 สปีดนะครับ คุณผู้ชมก็สามารถเหยียบคลัตช์และเล่นเกียร์ได้แบบสบายๆ เข้าเกียร์ง่ายครับ อันนี้ผมชอบมากเลยนะฮะ เรียกว่าขับสนุกมากๆเลยคุณผู้ชม แล้วก็รวมไปถึงถ้าเกิดคุณจะเข้าเกียร์ถอยหลังนะครับ เพราะมันมี 6 เกียร์เนาะ คุณผู้ชมก็กดลงแบบนี้ แล้วดันไปซ้ายสุด ยกขึ้น เสียงติ๊ดจะดังขึ้น นี่คือคุณเข้าเกียร์ถอยแล้ว เขาก็จะมีเซ็นเซอร์นะฮะมาให้เพื่อความปลอดภัยนะครับ ในส่วนของหลังคาครับอย่างที่บอกไปเป็นหลังคาแบบเปิดประทุนแบบ hard top นะครับ ซึ่งการเปิดปิดค่อนข้างเร็ว เดี๋ยวผมจะเปิดให้ดู ปุ่มอยู่บริเวณนี้นะครับ คุณแค่ดันขึ้นครับ ทุกอย่างเขาจะเริ่มทำงานครับ ซึ่งเร็วมากครับ ปึ๊บ ปิด Operation Complete ทุกอย่างเสร็จเรียบร้อย คุณผู้ชมสามารถขับขี่แบบเปิดประทุนสบายๆนะฮะ ไปทะเลได้เลย อันนี้ feel ดีมาก ให้ความรู้สึกที่ดีมากนะครับผม มีด้ามเบรกมือมาให้นะครับ ไม่ได้เป็นเบรกมือแบบไฟฟ้าด้วยนะครับ เป็นด้ามดึงแบบนี้เลยนะครับ ตรงกลางมีช่องเก็บของมาให้เล็กน้อยนี่ผมก็ใส่แมสมานะฮะ ใส่ของจุกจิกจุกจิกก็เต็มแล้ว แค่นี้เลยนะฮะ มีกุญแจผมนิดหน่อยนะฮะที่ใส่มาบริเวณนี้ แค่นี้ก็วางโทรศัพท์มือถือได้อีกหน่อยนะ ปิดเต็ม พื้นที่ไม่ได้เยอะมาก คุณผู้ชมเห็นแบบนี้แล้วบอกอ้าวแล้วอย่างนี้ถ้าเกิดสมมติเราจะกินน้ำล่ะแก้วเกิลเราวางไหน เขามีให้อยู่บริเวณนี้ครับ นี่คือที่วางแก้วน้ำนะฮะซ้ายขวาสำหรับคนขับและคนนั่งแค่นี้เลยครับคุณผู้ชมครับ อีกสิ่งหนึ่งที่ผมถือว่าเจ้าคันนี้ทำออกมาได้ดีครับ นั่นก็คือในส่วนของลำโพงนั่นเองครับ ลำโพงที่ Mazda ให้มาเนี่ยเรียกได้ว่าก็ถือว่าพอเพียงแล้วล่ะสำหรับการใช้งานเวลาคุณขับไปอยากจะเปิดประทุนแล้วก็เปิดเพลงไปด้วยนะครับ ก็ให้สุนทรียะในการขับขี่ได้ดี แต่ว่าเขามีรับโทรศัพท์ปิดโทรศัพท์มาให้ด้วยเนี่ย อันนี้ Mazda เขาก็เล็งเห็นแล้วว่า ถ้าเกิดเราเปิดประทุนแล้วเราจะรับโทรศัพท์ หรือต่อ Apple CarPlay หรือ Android Auto อยู่เนี่ย เสียงอาจจะไม่ได้ยินเพราะว่าลมเนี่ยอาจจะกลบเสียงคนที่สื่อสารกับคุณได้ ดังนั้น Mazda เขาจึงฝังลำโพงไว้ให้ที่หัวเบาะบริเวณนี้ครับ นี่คือช่องลำโพงนะฮะที่เวลาคุณต่อโทรศัพท์หรือใครโทรเข้ามาเนี่ยมันจะดังบริเวณนี้ครับ หรือเพลงอะไรต่างๆเนี่ยก็จะดังบริเวณนี้นะทำให้เราสามารถที่จะได้ยินเสียงได้ง่ายมากขึ้น ลมก็จะไม่มีปัญหาในการรับหรือ คุยโทรศัพท์แต่อย่างใด อันนี้ฉลาดมากๆในการดีไซน์นะครับ ในส่วนของเบาะเองครับก็กระชับดีนะครับ อารมณ์เป็นกึ่ง bucket seat เล็กๆนะฮะปีกค่อนข้างสูงนะ เวลาคุณเข้าโค้งด้วยความรวดเร็วเนี่ยก็จะ ไม่หลุดจากเบาะได้ง่ายนะครับ เพราะปีกค่อนข้างสูงนะครับ อีกสิ่งหนึ่งที่ผมชอบมากเลยนะฮะ นอกจาก texture หรือว่า stitching เดินได้แบบนี้ที่มีใน MX-5 แล้วเนี่ย เราจะเห็นว่าประตูด้านข้างครับ เขาจะมีในส่วนของด้านบนที่เป็นสีเดียวกับตัวรถมาให้แบบนี้ อันนี้ผมชอบนะ ผมรู้สึกว่าไม่มีรถคันไหนที่ดีไซน์อารมณ์ประมาณนี้ให้เราได้สัมผัสมากนักนะครับ แต่ Mazda MX-5 เป็นครับ ไม่ได้ใช้หนังหรืออะไรมาหุ้มเป็นไฟเบอร์ขึ้นมาแบบนี้เลยนะ และเป็นสีกับตัวรถด้านนอกด้วย มันทำให้รถคันนี้ดูมีเสน่ห์มาก อันนี้ผมแอบชอบชิ้นนี้เลยนะครับ นอกนั้นความสะดวกสบายที่ให้มา Idle Stop ก็มีให้ Lane Keep มีให้นะครับ Traction Control ก็ยังคงมีให้ ดังนั้นในเรื่องของความปลอดภัยอื่น ๆ ที่ไม่ได้รวมถึงเซ็นเซอร์หรือกล้องรอบคันเนี่ย ก็ยังมีมาให้ ผมถือว่า Mazda ยังคงใส่เทคโนโลยีในยุคใหม่ มาให้กับรถที่ถือว่าเป็น iconic ในยุค 90 แบบนี้ กระจกมองหลังครับ มีตัดแสงอัตโนมัติมาให้นะครับ นอกนั้นก็ประมาณนี้เลยครับ มีเท่านี้เลย แต่อย่างที่บอกไปตั้งแต่ต้นครับว่า เอกลักษณ์หรือเสน่ห์ ของ iconic ยุค 90 อย่าง Mazda MX-5 นั่นก็คือการขับขี่ เจ้าคันนี้จะขับขี่สนุกขนาดไหน เดี๋ยวตามทอมไปลุยกันเลยดีกว่าครับ ไป โอเค ขึ้นรถ ใส่ belt ไป เอาละคุณผู้ชมครับ ตอนนี้เราอยู่ภายใน Mazda MX-5 RF เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ อย่างที่เราบอกไปตั้งแต่ต้นครับว่ารถคันนี้ให้อรรถรสในการขับขี่ที่ดีมากๆเลยทีเดียวนะครับ และที่สำคัญคันนี้เป็นเกียร์ธรรมดาแบบ 6 สปีดด้วยนะครับ พละกำลังของเขาเนี่ย 184 แรงม้ากับแรงบิดที่ 205 นิวตันเมตร โดยตัวเลขแล้วเนี่ยผมถือว่าไม่ได้มากมายอะไรนะครับ แต่ว่าด้วยองค์ประกอบโดยรวมของรถรวมไปถึงการดีไซน์ แล้วก็weight balance ของรถคันนี้ทำให้คันนี้มีการขับขี่ที่ค่อนข้างสนุกมาก เดี๋ยวเราจะไปลองกันบนถนนนะว่า จะรู้สึกอย่างไรบ้าง ตอนนี้เราขับออกมาแล้วนะฮะ ปึ๊บ เกียร์ 3 ครับ ว้าว ดูสิคุณผู้ชม เครื่องยนต์ 2.0 ลิตร 4 สูบครับ 184 แรงม้า แรงบิดที่ 205 นิวตันเมตรนะฮะ ว้าว ทันใจเลยทีเดียว โอ้โห คุณผู้ชมครับ ความสนุกเริ่มต้นขึ้นแล้ว โอ้ย ด้วยไซส์รถที่มันไม่ใหญ่มากคุณผู้ชมครับ คุณผู้ชมสามารถที่จะ เร่งแซงหรือว่า เดินทางไปในที่ที่ แคบๆได้แบบสบายๆ นี่ผมเชียนเกียร์ช่วยเวลาเข้าโค้งนะฮะ ถือว่าเกียร์ 6 สปีดนี้ทำงานได้ดีเลยทีเดียวนะ นี่ครับ kick down ไป ว้าว ผมสามารถลากรอบไปได้เรื่อยๆเลยครับคุณผู้ชมครับ 5,000 รอบ เปลี่ยนเกียร์ครับ 4,000 รอบ โอ้โห ด้วยน้ำหนักของรถที่ไม่ได้มากมายอะไรครับ บวกกับพละกำลังของเครื่องยนต์ผมว่า โดยรวมแล้วเนี่ยรถคันนี้ให้การขับขี่ที่สนุกยิ่งเปิดประทุนด้วยแล้วเนี่ยนะฮะ แต่จริงๆแล้วบ้านเราอาจจะร้อนสักนิดนึงนะฮะใครที่อยากจะเปิดหลังคาเปิดประทุนก็ ขับตอนเย็นๆก็น่าจะสนุกกว่านี้นิดนึงนะแต่นี่ผมเปิดให้ดูว่าความรู้สึกหรือ feeling ในการขับขี่เวลาคุณเปิดประทุนเป็นอย่างไรดูสิคุณผู้ชมนี่ผม ซิกแซกหน่อยนะ พวงมาลัย handling ทำได้ดีเลยครับไม่แปลกใจครับว่าทำไม MX-5 ถึงเป็น roadster mini roadster ที่ได้รับความนิยมไปทั่วโลกถึงแม้ว่ารถคันนี้จะถูกขายไปในประเทศอื่นๆที่ผู้ใช้เนี่ย อาจจะตัวค่อนข้างใหญ่นะอย่างในอเมริกา ซึ่งก็ได้รับความนิยมค่อนข้างมากนะครับ โอ้พวงมาลัย handling ดีครับ kick down ไป change เกียร์ เกียร์ 5โอ้โห ว้าวโอ้พอเป็นเกียร์ธรรมดาอารมณ์มันเปลี่ยนครับ ใครที่ชื่นชอบเกียร์แบบ manual นะผมอยากให้คุณมาลองจริงอ่ะ เนี่ยครับผม change ลง3ครับผมเปลี่ยนเลนครับอย่างรวดเร็ว ด้วยรถไซส์เล็กครับมันเลยทำให้เราไปได้อย่างคล่องแคล่วครับค่อนข้างคล่องตัวเลยทีเดียวฮะ พออรรถรสของการเหยียบคลัตช์มันอยู่เข้ามาในรถ roadster แบบนี้มันทำให้เราอินกับมันนะคุณผู้ชมนะอันนี้ผมไม่รู้จะบอกยังไงว่า ผมเป็นคนคนหนึ่งแหละที่ชอบการขับรถในรูปแบบของเกียร์ manual นะฮะ มันให้เราได้สัมผัสกับรถจริงๆได้ความดิบของรถ ความรู้สึกจากช่วงล่างที่มันถ่ายทอดขึ้นมา บนเบาะ มันทำให้เราได้รู้สึกว่ารถคันนี้ มันกำลังสื่อสารอะไรกับเราอยู่นะครับ Mazda MX-5 ให้คำตอบนั้นได้ดีจริงๆครับ ข้างหน้าผมจะยูเทิร์นนะฮะ ผม change เกียร์ช่วย ลง4ครับลงเกียร์3ลงเกียร์2ครับปึ๊บ เอาละ ว้าว นี่แค่เราลองระยะไม่ได้ไกลมากนะครับ MX-5 คันนี้ก็ทำงานกับผู้ขับทันทีครับมันให้ความรู้สึกสุนทรีในการขับขี่ขึ้นมาเราลองจินตนาการว่าถ้าเราไปขับรถคันนี้เลียบชายหาดเลียบทะเล หรือขึ้นบนเขาที่มีต้นไม้ มีบรรยากาศหรือธรรมชาติที่ดี มันจะทำให้รถคันนี้feeling ยิ่งไปกันใหญ่เลยครับผู้ชมโอ้โหนี่ผมลากไป 8,000 รอบครับ มีสลิปเล็กๆครับ โอ้โหแต่มันสนุกครับ เกียร์3เกียร์4ครับ โอ้ทันใจมากครับ change ลง3 โอ้ เกียร์ธรรมดาทันใจจริงครับ และนี่ก็คือทั้งหมดนะของ เจ้า Miata หรือ Mazda MX-5 RF Mild 2022 คันนี้นะครับ นี่คืออีกหนึ่งสุนทรีในการขับขี่รถยนต์ในสไตล์ mini roadster ใครที่ชื่นชอบ ลองไปดูกันได้ที่โชว์รูม Mazda ทั่วประเทศนะครับสนนราคาของเจ้าคันนี้ครับอยู่ที่ 2,905,000 บาท ถ้าคุณชอบอรรถรสในการขับขี่ feeling ของการขับรถจริง ๆ สุนทรีในการขับรถ ความรู้สึกของ performance ที่ได้สำหรับผู้ขับจริง ๆ ถึงแม้ว่าสิ่งอำนวยความสะดวกจะไม่ได้เยอะมาก แต่อรรถรสที่คุณได้สัมผัสกับรถมันมีมากจริง ๆ ครับ ลองไปสัมผัสกันได้ที่โชว์รูม Mazda ทั่วประเทศครับ วันนี้เวลาของ TomStory Car X Lifestyle มันจะหมดลงแล้วนะครับ วันนี้ทอมต้องลาไปก่อนแล้วพบกันได้ใหม่ EP หน้า วันนี้ผมขอไปสนุกกับเจ้า Miata คันนี้ต่อกันแล้วกัน แล้วพบกันใหม่ครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย ไป วู้ฮู้